อินาทานังทุกขังโลเก การกู้หนี้เป็นทุกข์ในโลกนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เที่ยวทั่วไทยกับมหาวิไลคนเดิมนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาไหว้หลวงพ่อพระร่วงทองคำที่มีอายุมากกว่า 700 ปี ที่พระวิหารวัดมหรรณพารามวรวิหาร วัดนี้ตั้งอยู่ที่ถนนตะนาว แขวงเสาชิงช้า เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร เป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดวรวิหาร เป็นวัดสังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ปัจจุบันมีพระเทพสุตเมธี บุญธรรมสุตธรรมโม เปรียญธรรม 9 ประโยคเป็นเจ้าอาวาส สำหรับพระร่วงทองคำเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ศิลปะสุโขทัย มีขนาดหน้าตักกว้าง 1 วา 1 ศอก 1 คืบ 5 นิ้ว มีความสูง 1 วา 3 ศอก 1 คืบ 7 นิ้ว เดิมหลวงพ่อพระร่วงทองคำประดิษฐานอยู่ที่วัดโคกสิงคาราม อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย อัญเชิญมาเมื่อปี พ.ศ. 2393 การถวายสังฆทานหนึ่งครั้งในชีวิต ถวายด้วยจิตที่บริสุทธิ์มีศรัทธา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงกล่าวว่า ผลของสังฆทานจะดลบันดาลให้แก่ผู้ถวาย ขึ้นชื่อว่าความยากจนเข็ญใจไม่มี ในแดนใดที่เต็มไปด้วยความทุกข์ยากลำบากขัดสน ผู้ที่ถวายสังฆทานแล้วจะไม่ไปเกิดในที่นั้นนะครับ ทุราวาสา คะรา ทุกขา ซึ่งแปลความหมายว่า เหย้าเรือนที่ปกครองไม่ดี นำทุกข์มาให้นะครับ